สำหรับเมนูที่จะมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนในวันนี้นะครับ ก็เป็นเมนูคุกกี้นะครับ ที่มีชื่อว่าคุกกี้อัลมอนด์ช็อกโกแลตนะครับ วิธีการทำนะครับ เริ่มต้นเดี๋ยวเราก็จะมา เตรียมเนยนะครับ เนยที่จะใช้ก็จะเป็นเนยที่นิ่มนะครับ ในอุณหภูมิห้องนะครับ แต่ไม่ต้องเหลวมากนะครับ ก็ มาคนกับน้ำตาลทรายนะครับ ที่เราใช้ในสูตรนี้จะเป็นน้ำตาลทรายนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆ เพราะว่าน้ำตาลทรายก็จะเป็นน้ำตาลที่ละลายยากนะครับ ละลายช้า แต่ว่าที่ใช้น้ำตาลทรายนะครับ ก็ต้อง บอกก่อนเลยว่า มีรสชาติที่แตกต่างไปจากน้ำตาลไอซิ่งนะครับ ก็จะไม่ต้องให้ละลายหมดนะครับ ก็จะเหลือไว้บ้างนะครับ แล้วก็ตามด้วยเกลือนะครับ นิดหน่อยนะครับ เราก็จะตามด้วยกลิ่นวานิลานะครับ นิดหน่อยนะครับ หรือประมาณครึ่งช้อนชานะครับ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ ทำตาม ลำดับนะครับ สูตรต่างๆ ผมก็จะเขียนไว้ใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามดูกันได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่นะครับ ไข่แดงนะครับ จะไม่ใช้ไข่ขาวนะครับ สูตรสูตรนี้นะครับ จะใช้ไข่แดงล้วนๆนะครับ สูตรนี้ก็ใช้ประมาณหนึ่งใบนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะใช้ ในจำนวนที่เยอะนะครับ อาจจะเพิ่มสูตรเข้าไปนะครับ ตามจำนวนที่เพื่อนๆต้องการเลยนะครับ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ ซึ่งวิธีการทำก็ เพื่อนๆติดตามไปในคลิปนะครับ ซึ่งดูแล้วก็ไม่ยากนะครับ ถ้าทำตามไปเรื่อยๆนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ พอเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็มาผสมส่วนที่เป็นแป้งนะครับ ก็จะมีผงโกโก้ช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็จะมี ผงฟูนะครับ แล้วก็จะมีแป้งเค้กนะครับ คุกกี้สูตรนี้จะใช้แป้งเค้กนะครับ แล้วก็มีเบกกิ้งโซดานะครับ แล้วก็ร่อนนะครับ ทุกอย่างลงไปในอ่างผสมนะครับ ซึ่งส่วนผสมนะครับ เพื่อนๆติดตามด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ส่วนผสมต่างๆ ผมได้ เขียนไว้ให้เพื่อนๆได้ไปติดตามนะครับ ดูนะครับ ในส่วนผสมต่างๆนะครับ แล้วก็มีอัลมอนด์นะครับ almond powder นะครับ หรือ อัลมอนด์ผงของเรานะครับ ใส่ลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ ในการคนนะครับ ตอนแรกจะใช้เป็น ตะกร้อมือนะครับ เวลาคนไป เกือบเสร็จแล้วนี่รู้สึกว่าจะมันจะติดนะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นพายพลาสติกนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ ให้เข้ากันนะครับ พอเข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาแบ่งเป็นก้อนให้เท่าๆกันนะครับ ก็จะชั่งให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็คือ จะประมาณ ยี่สิบ กรัมนะครับ แต่ละก้อนนะครับ ก็แบ่งให้ประมาณ ยี่สิบ กรัมนะครับ แบ่งเป็นก้อน ยี่สิบ กรัม เท่าๆกันนะครับ ซึ่ง สูตรนี้จะเป็นสูตรเล็กนะครับ ก็ทำได้ไม่ยากนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆจะทำเป็น อาชีพเสริมนะครับ ก็อาจจะใช้จำนวนที่เพิ่มขึ้นนะครับ ก็อาจจะใช้ในเรื่องของความ ชำนาญบ้างนะครับ พอทำไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็แบ่งโดยไม่ต้องชั่งก็ได้นะครับ โดยกะด้วยสายตาให้เท่าๆกันนะครับ อาจจะเป็นก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยนะครับ จากนั้นเราก็มาปั้นเป็นก้อนกลมๆนะครับ เป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะครับ แล้วก็วางลงบนถาดอบนะครับ เราจะใช้กระดาษไขรองอบหรือจะใช้เป็นแผ่นซิลิโคนก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็กดให้เป็นแผ่นบางๆนะครับ ซึ่งคุกกี้แบบนี้จะไม่ค่อย ขึ้นมากนะครับ เราก็กดเป็นแผ่นบางๆนะครับ ให้หมดเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปอบนะครับที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศานะครับ เป็นเวลา สิบห้า นาทีนะครับ แล้วเราก็จะนำออกจากเตานะครับ ผึ่งให้เย็นนะครับ แล้วก็ จะได้คุกกี้ ช็อกโกแลตโกโก้นะครับ ที่มีความกรอบแบบนี้นะครับ
คุกกี้มัทฉะอัลมอนด์สไตล์ญี่ปุ่นนะครับที่จะมาแนะนำเพื่อนๆให้ไปทำกันในวันนี้นะครับอยากจะดูคลิปต่างๆนะครับในช่องนี้ก็จะมีหลากหลายเมนูนะครับสามารถไปติดตามกันได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำแล้วก็ส่วนผสมกันเลยนะครับ
ครับ
เริ่มต้นนะครับเราก็ ใช้เนยนะครับที่มีความ นิ่มนะครับแต่ไม่ถึงกับเหลวนะครับ อาจจะเอามาตั้งไว้สักพักนะครับส่วนผสมต่างๆนะครับผมจะเขียนไว้ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆสามารถติดตามกันได้นะครับ เราก็จะผสมเนยนะครับกับน้ำตาลทรายนะครับเข้าด้วยกัน โดยใช้เป็นพายพลาสติกนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่คนไหนที่ยังไม่มี เครื่องตีนะครับก็ใช้มือแล้วก็เป็นโบชามใบใหญ่ๆนะครับแล้วก็มีพายพลาสติกนะครับก็สามารถทำได้นะครับสูตรนี้ก็เป็นสูตรที่มาแนะนำเพื่อนๆนะครับเป็นสูตรง่ายๆนะครับ จากนั้นก็มีไข่แดงนะครับ แล้วก็กลิ่นวานิลานะครับ แล้วก็ตามด้วยเกลือนะครับนิดหน่อยนะครับ จากนั้นเราก็คนนะครับให้ สัดส่วนทั้งหมดเข้ากันนะครับ หลังจากที่ส่วนผสมนะครับเข้ากันแล้วนะครับพอประมาณหนึ่งนะครับแต่ไม่ต้องถึงกับน้ำตาลละลายมากนะครับ แล้วก็ใส่ แป้งเค้กนะครับแล้วก็ตามด้วยผงมัทฉะนะครับเป็นผงมัทฉะญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเป็นผงชาที่บดละเอียดแล้วนะครับ เกรดดีนะครับแล้วก็ตามมาด้วย เบกกิ้งโซดานะครับแล้วก็ผงฟูนะครับ จากนั้นเราก็ร่อนนะครับ ให้แป้งนะครับเข้ากับเนยแล้วก็น้ำตาลในส่วนแรกที่เราผสมไปแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ตามด้วย ผงอัลมอนด์นะครับ แล้วก็คน ทุกอย่างนะครับให้เข้ากันนะครับ ให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ จากนั้นเราก็มาแบ่งเป็น ก้อนนะครับให้เท่าๆกันนะครับอาจจะเป็นก้อนละสักประมาณยี่สิบกรัมก็ได้นะครับหรือว่า เป็น ก้อนตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ปั้นเป็นก้อนกลมๆนะครับแล้วก็วางบนลง แผ่นซิลิโคนอบนะครับหรือจะเป็นกระดาษไขสำหรับอบก็ได้นะครับ
จากนั้นเราก็กดให้ คุกกี้มัทฉะนะครับอัลมอนด์ของเราให้ แบนๆลงนิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องแบนมากนะครับ พอเวลาเราอบแล้วคุกกี้ก็จะขยายตัวอีกนะครับ เราก็จะอบในอุณหภูมิหนึ่งร้อย เจ็ดสิบห้าองศาถึงหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเป็นเวลาสิบห้านาทีนะครับ เราก็จะได้คุกกี้มัทฉะอัลมอนด์นะครับสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ
หลังจากที่ได้ดูวิธีการทำแล้วก็ส่วนผสมกันไปแล้วนะครับก็คิดว่าเพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปทำตามกันได้ไม่ยากนะครับซึ่งก็เป็นสูตรง่ายๆที่ผมมาแนะนำนะครับทุกคนให้เอาไปทำกันได้นะครับเผื่อจะเป็นอาชีพเสริมนะครับอีกทางหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจนะครับในอาชีพการทำขนมและก็การทำอาหารนะครับสำหรับคลิปต่อไปก็จะมีสาระดีๆนะครับเมนูต่างๆมาแนะนำเพื่อนๆต่อไปในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กันไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ